โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้ห้องสเต็มกำลังไปที่ จังหวัดชะอำนะครับ
ไม่ว่านะเอาดาวสี่ดวงไปเลี้ยงกระต่ายดีกว่าแม่สภาพกูตอนนี้กูบอกว่ากูตายแล้วหลายรอบมาก
โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงโรงแรมดีจิชะอำกันเลยครับ ตอนนี้กำลังเดินไปที่หอประชุมดูเอานะครับ แม่ปะ Let's go man เดี๋ยวเราจะมีทำกิจกรรมกันต่อนะ ผมเป็นคนยกของไม่ต้องทำเครียดเลยหรอก
เราขอประชุมอยู่ไกลจังวะ ไม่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 คิดจะพูดชื่อหน่อยอ่ะ
เขาเสียหายป้าเขาเสียหาย
แจ็คนี่กูอ่านอยู่อ่ะเป็นหลักฐานนี่
เจอคนดีนะครับ เข้ามาเลยนะครับห้องประชุมครับ โอ้ยดูดูดูเด็กนะครับ เยอะชิบ เยอะชิบหายเลยครับทุกคน ไอซีดีมันถอดแล้ว
ฮะ
ไออาชีพมันจะรองเท้า ชิบหาย
อ๋อ กลัว กลัวตัวขอช่วยหน่อย ไปเดี๋ยวเราเข้าหอประชุมกันครับ
ถอดรองเท้าดิสัส
เราเข้าห้องหอประชุมแล้วนะครับคนอย่างเยอะ
ว่าถ่ายเราบ้างถ่ายเราบ้าง ถ่ายทำไม ร็อก วีล็อกจริงๆอ่ะวีล็อกร็อก
โอเคครับ สวัสดีกันด้วย ตอนนี้เรามาอยู่ถึงฐานที่สาม มั้งไม่รู้ ดูเอานะครับ
ผมเป็นสวัสดิการนะครับผมก็มาช่วย งานในพวกฐานพวกนี้ เขายกคงยกของ โคตรชิลอะครับ
นี่
น้อยแมน
ใช่ เดิน
ไม่ก็ฐานก็อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเดินไปเดินนี่เดียวเอง
ถามมันไม่ต้องการตัวกู
เขากินขนมกันยัง
ยังยัง
ก็ปล่อยไว้ก่อน
โอเคครับเรามาดูวิธีการทำป๊อปคอร์น แบบไทยประดิษฐ์
ที่เราที่เขาส่งซีวีเราอะวาดรูปอะแล้วเขาจะบอกว่าทำความสอง
มันผิดด้านป่ะวะ
ป๊อก ป๊อก ป๊อกป๊อกป๊อก ป๊อก เก่งมากเก่งมากมากเลย
ไม่เสียไม่เสีย
ก็วิธีการเล่นของพี่นะคะก็คือจะให้น้องจับฉลากว่าจะได้ใช้อะไรเป็นเชื้อเพลิงในการทำให้ป๊อปคอร์นเอ้ยเป็นข้าวโพดกลายเป็นป๊อปคอร์นนะก็
ไม่ให้ อินโซอุ้ยขอโทษ
อะไร
ใครที่เมล็ดข้าวโพดแตกเป็นป๊อปคอร์นได้กลุ่มแรกกลุ่มที่สองจะได้ปีโป้ส่วนกลุ่มที่สามกับกลุ่มที่สี่จะได้โอ่งน้ำ
ไง ที่ มากาลินใช่ไหม
น้ำมัน
มีเชื้อเพลิงอะไรมั่งวะ
ไม่ใช้อะไรเลยเหลือแล้วสุดท้ายพอดี
พวกเราใช้ผมไม่
พี่จะเริ่มจับเวลาเลยนะคะ
โอเคเอาไปกลับ
น้องกลุ่มนี้ได้อะไร
ได้ ได้
ต้องรีบทำนะเพราะว่ามัน
ไม่ค่อยมีเวลา
กลุ่มเมื่อกี้ก็แบบเวลา บีบใช่ไหม น้องคิดว่าต้องใส่อะไรก่อน
เอามาการินทา
สวัสดิการแม่งดีเกิน
อะไรเลือดๆอ่ะ
ไอ้ที่มันรีด
อันนี้ฐานอะไรวะ สำนวนไทย
ใช่ใช่
รีดเลือดปู ยังเกือบ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เลือด
รีดเลือด เออรีด
ไม่ไม่เลือด
หมดยังอีกอันเดียวเองหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
แต่ละฐานหมดเวลาไวเกินหกนาทีทุกคน แค่ผมเดินก็ หกนาทีก็หมดแล้ว เวลาน้อยมากเลย แต่เป็นสวัสดิการนี่ก็ชิลจริงๆนะ สบายมากเลย เดินทั่วยังได้เลย เดี๋ยวเจอกันทุกคน
อันนี้เราจะมาบุกห้อง MahatepKai กันครับ นี่ สามัคคีชุมนุมเปิดประตู
ห้องใคร
ตีด อ้าว
เฮ้ย
หวย
เดี๋ยวมันพังแล้ว
หวยไม่ติด
เฮ้ยได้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 
เฮ้ยเย็ด
ได้เหี้ยได้เหี้ยเปิดเร็วๆเปล่า
อ้าว เออ
เปิด ไอ้ซ่า
เยี่ยม <laughs> ไอ้ความพยายามในการเปิดห้องนะครับ
ทำไมกูเปิดไป อีดีจะได้เข้าห้องนี้
ยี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 
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ของใครเนี่ย ก็ของเราเนี่ย
เออ
อ๋อ ข่วย
โอเคครับผมก็ตอนนี้ครับเราก็กำลังไปกินข้าวนะครับหลังจากเราอาบน้ำกันมาเสร็จแล้วนะครับ
อะไรถ่ายคลิป
เออถ่ายคลิป นี่นะครับ ไปทางล็อบบี้นะครับ อ่ะ Staff only เจ็บเจ็บ
ครับผมอยู่โรงแรมนะเป็นโรงแรมเดอะ
เจ็บว่ะ
เดอะอะไรนะ
เดอะรีเจน
สวัสดีครับวันนี้ผมมา
นี่ครับแล้วก็มาทางนี้เลยนะ ก็ออกไปทางนี้นะครับ เนี่ยครับอันนี้เราก็จะพามาทัวร์สภาพหน้าล็อบบี้กันนะครับ นี่ ทรงเรือใบอะไร โรงแรมก็จะมีเป็นบาร์นะครับ นี่เป็นไง บาร์หนึ่ง ฟรีหนึ่งเป็นจุดห้องนั่งเล่นนะครับตรงนี้ แล้วมันหิวอ่ะไอ้เหี้ย แล้วเราก็ไปกินข้าวเย็นกันครับ นะครับก็คือหน้าล็อบบี้นะ
ไม่แล้วตอนนี้คือได้แล้วใช่ไหม
นี่ครับเดี๋ยวเราเดินกันไปต่อเลยเนาะ ซึ่งโรงแรมนี้มีทะเลส่วนตัวกันด้วยนะครับ อะไรวะ
ก็คือว่า เดี๋ยวผมจะเดินทางไปกินข้าว
ไปกินข้าวตรงไหนวะ แดกข้าวตรงไหนวะ จักรยานด้วย
ใช้
นี่ครับ
แก้ไหวแก้เอาใหม่
นี่รถตุ๊กตุ๊ก
เอาใหม่นะครับคือผมเนี่ยจะ ไป กินข้าว
นี่นะครับเราเห็นคนตรงนู้นแล้วนะครับ
ตรงที่โรงเรียนเขาจัดให้
เราไปกันเลยดีกว่า
ค่าห้องสเต็ม อันนี้
นี่
สนิทนะครับเป็นพี่สนิท
สวัสดีครับชาวโลก ผม Wi_Leoman สีแดง นี่นะครับก็ถึงแล้วเนาะ ก็มีตามเพื่อนตามฝูงกันบ้างครับ นี่ครับ Lakeside Pavilion นะครับเราจะกินข้าวกันตรงนี้ครับ มันเป็นโซนกินอาหารนะครับ นี่ตรงไปมันก็จะมีโซนมีซอยโรงแรมที่นี่ใหญ่มากเลยครับทุกคนก็ แต่คืนก็แพงอ่ะเพราะมันเป็นโรงแรมระดับสี่ดาวครับคืนละพันห้าครับเท่าที่ผมดูมาประมาณ
เห็นได้ข่าวว่าห้องของเรามันสองพันเจ็ดไม่ใช่หรอ
จริงจัง
จริงจังดิโอ้โห กูจะนอนแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวเราก็ถึงแล้วเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนที่เรากำลังรีวิวอาหารกันแล้วแค่เราจะมารีวิว นี่อุ้ยโทษอันนี้เป็นแกงไก่เป็นแกงครับเหมือนจะเป็นแกง ก็จะเป็นนี่ผัดผัดอ่า ข้าวผงข้าวเปล่านี่เป็นไง มาดูโซนเนี่ยตรงนี้จะเป็นโซนของหวานนะ มีขนมปงขนมปังนะอ๋อ มีของหวาน นี่ครับ เราก็เดินกันมาต่อที่โซนนี้ก็ เดิมครับเดิม กงแกงอะไรครบครับ แล้วตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมไม่มีที่อะไรเปลี่ยนเลย
ไม่ไม่กูนั่งกับเพื่อนกู
ไปหาที่นั่งเลย ครับคนที่ไม่กินเผ็ดครับมือนี้คือแล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมเลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า
สองทุ่มสิบนาทีมาประเมินใหม่เนาะว่าเสร็จไหมอ่ะเดี๋ยวช่วยกันนะคะลงมือทำได้เริ่มภารกิจค่ะ
ภายใต้เงื่อนไข
เอาแล้ว
สูงที่สุดและแข็งแรงและมั่นคงที่สุดนะครับ
แข็งแรงที่สุด
จะมีการทดสอบจาก
อ่ะช่วยเพื่อนนะคะวางแผนกันก่อนนะลูกวางแผนกันให้ดี
ครูที่
ดูซิที่เราเรียนมานะคะ
นะครับ
อ่ะค่อยๆช่วยกัน
เมื่อทำแข่งนะครับ
เพื่อน
จะทดสอบนะครับ
อ่ะเร็วๆลูก
เหมือนเขาให้เราไปช่วย
อ่ะวางแผนกันจ้า เร็วช่วยเพื่อนเร็วลูก
สันทนาการทุกคนจะทำตัวเป็นเด็กดีเราจะมาช่วยครับ
เดี๋ยวรออย่าแดงค่ะห้องเจ็ดจ้า
เย้
อาจารย์ตอนครับพบว่าบางกลุ่ม
เย้เย้เย้เอ้เย้เจ้าเจ้าเจ้า
มีคุณครูไปช่วยด้วย
ฮะคุณครูช่วยเหรอคะ คุณครูขา
นี่ครับ กิจกรรมครับ รถ
อ่ะช่วยกันนะลูกพอเพียง
โอ้ย
สองทับหกสองทับหกช่วยเพื่อน ช่วยกันช่วยกันอ่านั่งนั่งวางแผนก่อนนะคะ เอ๊ะเอ๊ะสร้างเมืองสร้างหอคอยไม่ใช่แค่มาฟันดาบนะลูก
เราคุยกันแบบ โอ้โห โห
อ่าช่วยเพื่อนลูกช่วยเพื่อนอย่าเล่นกันช่วยเพื่อนหน่อยแล้ว
นี่นะครับ
แสดงศักยภาพของพวกเราให้เต็มที่นะครับใช้
เอ้ย กล้องสามารถลงได้ทุกเมื่อนะครับ ครับพวกขี้ค้านนะครับกูก็ขี้ค้านครับ อ้าวอะไรกันเนี่ย ดีเช้าวันที่สองเลยนะครับทุกคน หลังจากที่เมื่อคืนนอนหลับสนิทมากที่ห้องนี้ครับเดอะรีเจนต์ชะอำบีชรีสอร์ทครับโรงแรมระดับสี่ดาวเนาะ นู่นเห็นไหมสระว่ายน้ำ นี่สระว่ายน้ำนี่มีสไลเดอร์ด้วยโคตรเท่ ตรงนั้นก็จะเป็นทะเลนะครับผม ทะเล ครับผมเดี๋ยวเราไปกินข้าวเช้ากันดีกว่า ตอนนี้เราก็กำลังจะลงไปกินข้าวเช้ากันนะครับ เราก็ไปทางเดิมกันเลยนะครับทางเดิมที่เราไป เหมือนเมื่อวาน นี่นะครับก็จะเป็นกิจกรรมวันที่สองครับก็ให้เรามานั่งทำหุ่นยนต์โง่ๆอันนึงนะครับผม
อาตองพี่อยากทำอะไร
เพื่อนวี่กำลังทำงานสื่ออยู่งานสื่อที่ดี ต้องรายงานข่าวอย่างละเอียดไม่บิดเบือนนะครับ ก็ นี่ครับมีปืนกาวส่วนรายละเอียดผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ
พร้อมแข่งไหมลูกพร้อมแข่งไหม
นี่นะครับ
ยังไม่ได้ปิ้งอะไรเลย
เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มอื่นกันต่อครับนี่ครับ
ไอ้เหี้ยมึงก็หันหน้าให้มันดิ
นี่ครับ ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับ โอ้โหพี่บี นี่ครับ <laughs> กลุ่มอื่นเขาไม่ให้ผมถ่ายผมมาถ่ายกลุ่มกูก็ได้แจก นี่นะครับ ก็เอามาไอติมมาต่อกันมีออกแบบนำเสนอครับเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นภาพภาพตอนเราทำให้นะครับ
สงสัยคนนี้ไม่ช่วยทำงาน
<laughs> ก็ไม่น่า
แตงโมอร่อย
ก็ไม่น่าเร็ว
เหลือ
แตงโมแตงโมอร่อย ตักมาน้อย
ถ้ามันอร่อยหนูเหลือเปลือกไว้ทำไมลูก
พี่เคยอย่าเดี๋ยวมากินจริงเดี๋ยวกินจริงเดี๋ยวกินจริง กระดูกก็ไก่ก็แท้ทั้งกระดูกอ่ะ
แอบถ่ายเหรอ
เปล่า
ยูทูบเบอร์
สามห้าสามหก
ถ่ายดอกไม้เหรอเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอก
สามนาทีไป
เริ่มนะครับ สนามหนึ่งตอนนี้ยังต้องแข่งต้องแข่งอยู่ครับ
กดผิดครับเป็นสามสิบนาทีแล้วดูเวลาด้วยคุณพี่รอรอด้วยไปนะครับ เอาเลยครับสู้เลยครับลุยเลยครับ
ฮึบฮึบ ยังไง
ยังไงครับสนามสองตั้งหุ่นใหม่ครับแผนหุ่นไม่ดื่มครับพี่แกครับ ไม่ได้เลยไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเอาหนึ่งนาทีแหละเอาหนึ่งนาที
สนามหนึ่งครับยังไงครับ
เอาหนึ่งนาทีครับเพราะว่ามองก็มีการมอง
สนามหนึ่งครับถึง
สิบวิสุดท้ายครับ
สิบ เก้า แปด
พี่ช้างดูบนจอด้วยพี่ช้าง
หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา
โอเคสนามหนึ่งเป็นไงครับสนามหนึ่ง นะ
สนามหนึ่งเสมอครับ
เสมอครับสนามสองครับ หนึ่งหนึ่งครับเสมอครับโอเคครับเชิญครับขอเสียงปรบมือด้วย
ทีมต่อ
โอเคโอเคพอพอพอชนะเถอะชนะเถอะโอเคครับขอเสียงปรบมือด้วย